สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องการจับคู่ Bluetooth เข้ากับตัวสมาร์ทโฟน ใน Honda CR-V G สาม ตัว Bluetooth ติดรถที่อยู่ใน Honda CR-V G สาม ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับ Bluetooth ที่อยู่ใน Honda Accord จี แปด นะครับ เป็นตัวเดียวกัน ลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับ การตั้งค่าอะไรเหมือนกัน คุณสมบัติของ Bluetooth ตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน เพื่อรับสายและวางสายได้นะครับ คุณสมบัติของมันจะทำการจับคู่กับตัวสมาร์ทโฟนได้เพียงแค่ สาม เครื่องเท่านั้น ถ้ามากกว่านั้นเราต้องการทำการรีเซ็ตหน่วยความจำในตัวเครื่องมันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับ การรีเซ็ตหน่วยความจำของ Bluetooth ตัวนี้ ให้ทำการกดที่ปุ่มบวกและปุ่มลบ สองปุ่มนี้พร้อมกันประมาณ ห้า วินาทีหรือมากกว่านั้นนะครับ เพื่อให้ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้กระพริบเป็นสีแดงนะครับ คือเหมือนเป็นการลบความจำในตัวมันก่อนนะครับ เราจะมาทำการรีเซ็ตค่ามันนะครับ กดสองปุ่มพร้อมกัน ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีหรือมากกว่า ไฟกระพริบเป็นสีแดงแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงสัญญาณการรีเซ็ตนะครับ ไฟ แอล อี ดี กระพริบเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แสดงว่า Bluetooth ตัวนี้ได้ทำการรีเซ็ตค่าแล้ว และพร้อมจับคู่กับสมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับ เราลองมาจับคู่กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสมาร์ทโฟนนะครับ เปิดบลูทูธที่สมาร์ทโฟนนะครับ ชื่อของตัวบลูทูธตัวนี้ก็จะเป็นตัวบนนะครับ อี แอล ตัวนี้ แต่ตัวเลขอาจจะต่างกันในแต่ละคันนะครับ ให้กดเชื่อมต่อนะครับ ถ้า เครื่องถามรหัสผ่านนะครับ ให้กด ศูนย์ สี่ตัว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใหม่ทำดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองลบ ลบตัวนี้ไปก่อนนะครับ ลบตัวนี้ไปก่อน นะครับ ลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำการ เชื่อมต่อใหม่นะครับเพื่อให้ดู คือตอนนี้ที่ตัว Bluetooth ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับถ้าอย่างนี้คือ Bluetooth พร้อมจับคู่นะครับยังไม่มีการจับคู่กับตัวสมาร์ทโฟน ครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใหม่นะครับ Bluetooth ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ให้มันค้นหา ชื่อมันจะเป็น อี แอล แล้วก็จะเป็นตัวเลขนะครับ เจอไหมเอ่ย อันนี้ลองปิดใหม่นะครับ สักครู่นะครับ ถ้าไฟบลูทูธตัวนี้ดับนะครับ ให้ทำการ กด ที่ปุ่มเดิมนะครับปุ่มบวกและปุ่มลดพร้อมกันนะครับค้างไว้ เป็นการรีเซ็ตรีเซ็ตค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีไฟ เป็นไฟสีน้ำเงิน ขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมจับคู่ มาดูที่ตัวสมาร์ทโฟนกันใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวล่างนี้นะครับ อี แอล ตัวนี้นะครับ ให้กด เชื่อมต่อ นะครับ ถามรหัสผ่านให้กดศูนย์ สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ กดจับคู่นะครับ ถ้าไฟที่ตัว Bluetooth นิ่งติดสนิทนะครับ ไม่มีการกระพริบ ก็แสดงว่ามีการจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จับคู่กับตัวสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถโทรออก หรือรับสายกับตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะแยกจากตัวเครื่องเสียงในรถนะครับ จะไม่เกี่ยวกัน เพียงแต่ตัวนี้จะใช้ลำโพงของตัวรถนะครับ เราก็สามารถโทรได้นะครับ ทดสอบนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นลำโพงในรถนะครับ กดวางสาย หรือว่ากดรับสายได้นะครับ ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ